พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ขอกราบสวัสดีครูบาอาจารย์ เพื่อนสหธรรมิกพร้อมทั้งเจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน ต่อไปนี้โยมจะได้ฟังธรรมะ ซึ่งทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เรื่องที่จะนำเสนอในครั้งนี้ก็ต้องการสื่อให้เด็กได้รู้จักว่าพื้นแผ่นดินนี้ ได้เคยมีพระพุทธเจ้าผ่านมาแล้วสี่พระองค์ สี่พระองค์ก็มีองค์แรกคือพระกกุสันโธ องค์ที่สองโกนาคมโนโกนาคม องค์ที่สามชื่อกัสสปะ องค์ที่สี่ก็คือพุทธโคดมองค์ปัจจุบัน องค์ต่อไปก็คือพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้ารวมแล้วห้าพระองค์นั้น ได้รู้จักกันมาก่อน และเคยเกิดเป็นสัตว์กันมากกุสันโธก็เกิดเป็นไก่โกนาคมก็อีเห็น กัสสปะก็คือเต่า โคดมก็คือโค และก็อริยเมตไตรคือนายพรานนั่นเอง